สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับเอาละครับผมเช้านี้บรรยากาศยามเช้ากับโต๊ะทำงานผมนะเนี่ยเป็นโต๊ะที่ผมมาไว้ดูพระแล้วก็ทำไลฟ์สดด้วย วันนี้ครับพี่ๆครับผมไปได้เช่าพระมาองค์หนึ่ง อ่าเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับเข้าเรื่องเลยเร็วๆเลยแล้วกันนะส่วนเรื่องราวของเรือโยงอย่าลืมนะครับเดี๋ยวเรือโยงเดี๋ยวมีปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เอาพระเครื่องไปดูก่อน วันนี้ผมได้เช่าพระมาองค์หนึ่ง อ่าเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอย่างที่ผมบอกนะครับรุ่นทรงเจริญไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับไม่ค่อยเห็นแล้ว ก็เลยอยากจะเอามา นำเสนอให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวกล้องผมไปไหนละอันนี้ตรงนี้ก็เดี๋ยวรายการวัตถุมงคลพวกนี้เดี๋ยวผมก็ สับเปลี่ยนหมุนเวียนเอาขึ้นมาทำให้ดูแล้วกันนะเออตรงนี้ชัดดีนะภาพเพิ่มชัดดีนะ ลงกล้องหน่อยนึงเออหรือจะซูมเอาดีนะเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ซูมเอาก็ได้นะอ่าซูมเอาเห็นชัดดีนะนี่ขยับมาตรงกลางหน่อยอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะโลหะรุ่นทรงเจริญ เหรียญหรือว่ารูปหล่อหรือจะเป็นจอบเล็กจอบใหญ่นะครับวัตถุมงคลที่ เอ่ยนามมาว่าเป็นหลวงพ่อเงินเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะ มีผู้คนสอดแสวงหานะครับอยากได้ของแท้ๆกันเยอะแยะมากมาย ถ้าพิมพ์ที่ตุงที่ตาเนี่ยโอ้โหแบบเป็นล้านนะครับองค์เป็นล้านแต่แบบนี้ ได้รับความนิยมสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะ ผมพูดไปด้วยพลิกไปด้วยนะครับให้พี่ๆเห็นอนูทุกอนูขององค์พระเลยนี่เป็นนวะนะครับสีเป็นนวะอันนี้อย่าดราม่านะครับนี่ผมยังไม่ได้ใช้นะผมเอาไว้เอาไว้ใช้จี้จุดตำแหน่งนะครับริ้วจีวรด้านหลังนะพิมพ์ทรงองค์พระ อ้วนล่ำสมบูรณ์นะครับดูใบหน้าจมูกแววตาแล้วก็ตรงหูนี่ยานตกมาตรงนี้นะ อันนี้เขาบ่งบอกว่า อะไรอายุยืนยาวนะแล้วก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์เหรียญที่แล้วก็รูปหล่อที่ เหล่าบรรดาเจ้าสัวนะครับใครที่มีมีสตุ้งสตังเจ้าของกิจการเขาเสาะแสวงหากันแบบนี้นะครับ นี่มีฐานมาลองด้วยดีไหมแบบนี้ดีไหมเล่าเป็นเรื่องราวกันนะอยู่ที่จังหวัดพิจิตรอ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมก็พูดถึงเรื่องพิธีการปลุกเสกด้วยอะไรด้วยนะแล้วก็ค่อยดูกันนะนี่ให้ดู sample กันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาชี้จุดกัน พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยเขาบอกว่าเป็น พิธีมังคลาภิเษกเลยนะอันนี้ใช้คำว่าพิธีมังคลาภิเษกประวัติศาสตร์เลยของวัดบางคลานเลยณตอนนั้นนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อันเนื่องมาจากนะเชิญพระเถรา เถราจารย์เนี่ยประมาณเจ็ดสิบหกจังหวัดนะมากันทั่วประเทศเลยเอาง่ายๆนะแล้วก็พระสงฆ์ที่ร่วมในพิธีพุทธาภิเษกนี้นะครับปลุกเสกนี้ หนึ่งพันสี่ร้อย รูป คิดดูนะทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับมาพิธีพุทธาภิเษกที่วัดบางคลานนั้น หนึ่งพันสี่ร้อย รูป แล้วก็มีการ ปลุกเสก ปฐมฤกษ์อ่ามีการปลุกเสกปฐมฤกษ์เนี่ยวันอังคารที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่พระอุโบสถวัดท้ายน้ำวัดท้ายน้ำก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านเเคย จำวัดอยู่ที่นั่นด้วยนะแล้วก็อีกวันหนึ่งก็เป็นวันพุธ วันพุธที่ สิบห้า พฤศจิกา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เช่นเดียวกันนะครับก็ มี พิธีปลุกเสกอีกที่โบสถ์ที่พระอุโบสถที่วัดคงคารามด้วยอ่านี่สองวัดนะนำเลิกกันก่อนสองวัดและจากนั้นนะครับวันพฤหัสบดีนะครับก็มาที่ วัดบางคลานโดยตรงนะทีนี้พระสงฆ์ หนึ่งพันสี่ร้อย รูปอย่างที่ผมบอกมาพิธีพุทธาภิเษกนี่วัตถุมงคลที่เป็นรูปหล่อแบบนี้ โอ้โหพิมพ์ทรงเนี่ยสวยงามไหมอันนี้คือเกริ่นเรื่องราวมานะแล้วทีนี้ถึงเวลาละ ถึงเวลาที่เราจะได้มาเห็นมาชมองค์พระไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มพลิกดูจากด้านใต้ก่อนเลยนะเพราะว่าได้เห็นลักษณะทั่วไปขององค์พระทั้งด้านหน้าและด้านหลังไปแล้วตอนนี้เรามาดูตรงนี้กันอ่าเราลงกล้องดีไหมลงกล้องเห็นไหมโอ้โหชัดแจ๋วแหววเลยทีนี้นี่ นี่ อ่ามีรอยมีรอยตะบุงตะไบมีรอยอะไรด้วยไหมแล้วก็ที่โค้ด เขียนว่าเจริญนะครับ มีเลขโค้ดสามสิบเจ็ด ถ้าบางทีจะจะลงกล้องมันต้องดึงออกแบบนี้นะ แล้วก็ลงกล้องถึงจะเห็นชัดขึ้น อ่านี่แบบนี้แต่ผมว่านะใช้ซูมขยายเลยเดี๋ยวนี้นะซูมขยายเห็นชัดดีนะครับแล้วก็มีพี่ๆสมาชิกหลายท่านนะบางท่านบอกผมนะส่องมองไม่เห็นนะเช่าจากผมไปเลยองค์หนึ่งนะครับเอาเป็นนอนส่องเลยทีนี้เห็นชัดเจนแน่นอนล่ะนี่ครับ พี่ๆครับเดี๋ยวผมขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไปด้วยนะระหว่างการเดินทางของคลิปนะครับ เนี่ยจะเห็นปีรอยริ้วๆๆในตัวที่เขาต่อโค้ดลงไปเห็นไหมเลขสามสิบเจ็ดไม่จะมีเหมือนกันนะของผมเนี่ย number สามสิบเจ็ดนะครับจะมี number เจ็ด number แปด number เก้า number สิบอะไรอย่างนี้นะเรียงไล่เรียงลำดับไปนะครับแล้วก็ ในตัวของโค้ดที่เขาต่อไปเนี่ยด้านในเราจะเห็นมีเส้นเล็กๆๆๆอยู่ในตัวโค้ดด้วยนะ แล้วก็มีรอยตะไบเห็นไหมนี่รอยตะไบที่ที่ใต้ฐานเห็นไหม เป็นรอยตะไบริ้วๆอย่างนี้เห็นไหมนี่ อ่าเหรียญหล่อครับธรรมชาติเหรียญหล่อนะเหรียญหล่อนะครับนี่รูปหล่อแล้วก็มาดูฐานขึ้นมานะครับโอ้นี่ผมซูมไม่ให้แบบนี้ค้างไว้แบบนี้เลยดีกว่านะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับสักประมาณสักสิบนาทีเอ่อมีคนอยากรู้เรื่องราวของราคาเนี่ยมากนะครับพอเวลาผมทำทำคลิปลงนะครับทำวัตถุมงคลลงก็จะมีคำถามตามมานะว่าราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับราคาเนี่ยขึ้นลงหรือว่าจะอยู่ที่มือใครอ่ามือใครใครเป็นเจ้าของพระนะครับเขาจะออกเท่าไหร่อ่าอะไรมันประมาณนี้มันไม่มีราคาที่ว่าตั้งเป็นเรทให้นะบางท่านผมเข้าใจนะครับว่าอยากรู้นะเผื่อเรามีอยู่ที่บ้านใช่ไหมเราจะได้เอาไปออกได้หรือว่าตั้งเป็นพาราให้ได้ใช่ไหม ก็อยู่ที่ต้นทุนด้วยนะครับว่าได้มาเท่าไหร่อย่างเงี้ยตอนเปิดจองเนี่ยน่าจะประมาณถ้าปีสี่เก้าตอนจองไม่ไม่แน่ใจว่า หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน นะครับ ประมาณนะ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน สองพันห้าร้อย นะพระมีราคานะครับมีราคาแน่นอนนะครับสำหรับหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับอันนี้ออกตรงวัดด้วยนะเป็นเนื้อนวะสวยๆเลยแบบนี้นะถนนราคายันถึงณปัจจุบันเนี่ยผมเช่าหามาก็ สองพัน กว่าบาทแล้วนะเออแล้วแต่นะครับว่า เขาจะออกให้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้แล้วผมได้องค์ไหนมาบ้างนะครับอะไรเงี้ยแต่ผมก็จะเอามาแล้วใครสนใจยังไงก็ ไอ ดี ไลน์มาพูดมาคุยกันนะอ่ะดูรายละเอียดต่อไปนะครับอาจจะไม่ต้องตีกล้องแล้วนะนี่ความสมบูรณ์นะหน้าตาสมบูรณ์อย่างที่เขาเขาต้องการเขาชอบกันเพราะว่าด้วยด้วยรูปลักษณะของของหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานเนี่ยล่ำสันนะครับจะได้มีฐานะ สมฐานะเออจะได้เป็นเจ้าสูงเจ้าสัวอะไรอย่างนี้นี่คือความเชื่อความเชื่อนะแล้วก็ด้านมือเนี่ยตรงนี้เห็นไหม คมชัดเลยนะครับยันถึงตรงเล็บตรงเท้าอ่าแล้วก็มีนิ้วเท้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าไล่เรียงอย่างเงี้ยเห็นชัดเจนอันนี้คือพระที่เป็นพระแท้เนี่ยเวลารูปทรงเนี่ยเวลาพิมพ์ออกมามันจะคมชัดเลยนะอ่าพี่ๆครับผมพูดไปแบบนี้ ใครดูแล้วจดจำอะไรได้นะอันนี้เป็นแล้วแต่ท่านเลยนะบางท่านบอกว่าเฮ้ยผมพูดทำไมไม่ชี้เลยว่าตรงไหนเก๊แท้คือบางอย่างเนี่ยมันต้องจดและต้องจำนะครับใช้ประสบการณ์ของแต่ละท่านนะครับผมนำมาเนี่ยเอามาให้เห็นให้ดูกันนะครับเบื้องต้นคร่าวๆไปก่อนแล้วก็ได้รู้ถึงประวัติการสร้างอะไรอย่างนี้นะ พูดคุยกันเออสไตล์คนชอบพระเครื่องโอ้นี่ไหมพี่ ผิวนวะนะครับเนี่ยผิวสีของนวะเนี่ยดูแล้วก็สังเกตจดจำนะถ้าเป็นทองแดงบางทีจะจ๋าเลยนะสีออกแดงๆจ๋าๆเลยนะครับนี่รูปทรงแบบนี้ ไปไวๆนะแป๊บเดียวอ่าให้เห็นกันนะครับ ถนนราคาบอกไปหมดแล้วเนาะจุดสังเกตยังไงก็ดูลักษณะความคมความชัดนะครับแล้วก็ดูรูปลักษณ์ว่าให้ได้สัดได้ส่วนนะพี่ครับนี่แบบนี้ครับ หลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับชื่อรุ่นว่าทรงเจริญนะ สวยๆเลยไม่ได้เจอนานแล้วนะครับ วันนี้พอมีโอกาสก็เลย ได้นานหนึ่งองค์แล้วก็มาให้พี่ๆได้รับชมกันอ่าแบบนี้ประมาณนี้นะพูดคุยกันสไตล์นี้ดูกันประมาณนี้นะครับอ่าโอเคนะพี่นะ มีอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดเลิฟกดชอบกดใช่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมนำพระสวยๆนะปีนี้จะค่อยๆเอาพระสวยๆออกมาให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าสนใจองค์ไหนนะพี่ๆชอบองค์ไหนกันนะครับก็ ไอ ดี ไลน์มาพูดมาคุยกับผมได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมขึ้นไว้ให้ระหว่างทางปีนี้ค่อนข้างจะชัดเจนหน่อยนะครับคือต้องเดินทางออกไปหาเช่าพระเครื่องมาเยอะนะครับก็จะมาทำคลิปแบ่งปันให้พี่ๆได้เห็นกันนะนี่มีรอยตะบุงตะไบมีรอยอะไรตรงนี้ด้วยอ่ะเล็กๆน้อยๆครับก่อนจากนะครับ กับผมปูพระเครื่องนะจดจำเอาให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะพี่ๆนะไปแล้วครับผมเอาเท่านี้แหละครับวันนี้กับหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระดีอีกหนึ่งรุ่นที่ยังพอจะเก็บและเช่าหากันได้นะครับวันนี้เอาเท่านี้ครับสวัสดีครับผม